ครับหลังจากจุดบั้งไฟแสนพบกับโจ้พงศักดิ์นะครับเจ้าของสิบล้านวิวนะฮะเออ เจ้าของผลงานเพลงบัลลังก์ฮักนะครับ มีแบงค์ยี่สิบมีแบงค์ร้อยเก่าๆนะฮะสองมือล้วงกระเป๋านี่สองเท้าก้าวเข้ามานะครับ ฮะ นะครับพร้อมแล้ว นี่คืองานประเพณีบุญเบิกแผนกบุญบั้งไฟหนองสูงทินภูไทย เมืองพระไกรสอนละล่า น้ำโตนตาโตนน้ำตกสวยห้วยบางอีน้ำใสผ้าไหมเลิศหรูภูจะก้อแหล่งวัฒนธรรม ลึกล้ำพิธีเหยาทิวเขางามตา ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งไป ยกมือให้ทีมงานหนองสูงตีเปิมเยาวชนหนองสูงสำนึกรักบ้านเกิดแน่เด้อพี่น้องเอ้ยหนองสูง ต่อไปจวดอย่างเดียวเด้อไม่มีไปแล้วออกจากฐานขึ้นแล้ว ออกทะลุขึ้นสู่เมฆาไปทางทิศใต้ มุ่งหน้ายังไม่ลงนะครับทะลุนะฮะอันนั้นดนตรีขึ้นเวทีเลย นะครับ ขอบคุณท่านนายอำเภอนะครับโอ้โหสุดยอดนะครับปล่อยขึ้นเป็นเกลียวนี่คือบั้งไฟแสนนะครับ ปล่อยเป็นเกลียวยังไม่ลงนะครับ เมฆสีขาวขาว มองทะลุฟ้า อ่ะไม่ต้องส่องบั้งไฟมาตรงนี้จากนี้ไปนะฮะ นะครับจากนี้ไปสามชั่วโมงเต็มสุขสันต์ด้วยกันนะครับ ถ้าไม่เมาไม่ต้องมาตรง